โอเคไอ้ก okay, นะิฟต uh, okay, นะ์ยูเฟนโนอลนักทามไอโกโฮมแล้วไอ้ไอ้นักทามไอโกโฮมไอแค่นอตแคลรี่แดร์ก็ทูไมคันเชียโอเคครัแคนเทสแคนเทสก็เฮียก็นิวเฟนแล้วครับก็นิวเฟนอินเดียครับเนอไมล์โฮเทล

เขาเนี่ยเซนีย์ country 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 ฮะ country country เอ่อ I understand okay yeah this for yeah. for safety นะ is important I need have this when you fall and injure บสิกเบสิกเบสิกกยุคแอนเทเลยยแนเทสโลลี่อ่ะยสโลลี่อะเอาเธออยู่บาดเจ็บรึบดโอเรันีดิ for your for your fan I cannot tell okay, you โอเคบายบาย u u อนี้ for you คิมทูยูไปครับเราก็เอาของเกตบอร์ดให้เพื่อนเพื่อเราที่อยู่ข้างๆโฮเทลนะครับเราเราคืนมาเองนมรดการนี่พัก